ท่านเพื่อนสันธมิกะทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับคืนนี้ที่กำลังบันทึกอยู่นี่ เป็นคืนของวันที่ 9 ตุลาคม 2526 สำหรับวันนี้ ที่พูดมาแล้วก็จบ เรื่องราวของอุทุมปริกาสูตร ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับนิโครธปริพาชก แต่ว่าในตอนท้ายเรื่องพระองค์ทรงตรัส ว่าถ้าบุคคลใดปฏิบัติเข้าถึงแก่นความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอน องค์สมเด็จพระชินวรทรงยืนยัน ว่าถ้าปฏิบัติต่อไปตามขั้นของอริยสัจ ถ้ามีบารมีแก่กล้า จะได้บรรลุอรหันต์ภายใน7 วัน ถ้ามีบารมีอย่างกลาง จะได้บรรลุอรหันต์ภายใน7 เดือน ถ้ามีบารมีอย่างอ่อน ก็จะได้บรรลุอรหันต์ภายใน7 ปี ตอนนี้ละบรรดาท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ต้องหันเข้ามาสนใจกับอริยสัจ คำว่าอริยสัจนี่หมายความว่าเป็นสัจจะอันหนึ่ง ที่ทำคนให้เป็นพระอริยเจ้า สัจจะหมายถึงความจริง คือบุคคลที่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องยอมรับความจริง ความจริงที่ยอมรับถอยไว้ได้ก็คือทุกข์ การเกิดเราพบกับความทุกข์เป็นความจริงอันหนึ่ง และก็สิ่งที่เราให้ทำให้เราเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะอาศัยสมุทัย คำว่าสมุทัยได้แก่ตัณหา วันนี้ก็มาพูดถึงทุกข์กันเท่านั้นก็พอ ถ้าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลผู้นั้นถือว่าเห็นอริยสัจ บุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นเชื่อว่าเห็นนิพพาน สำหรับทุกข์ ได้กับความเกิด เหตุที่ทำให้เราทุกข์ได้ความเกิดอย่างเดียว ถ้าเราไม่เกิดก็ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเกิดมาแล้ว ขอได้โปรดช่วยพิจารณาให้ดี ว่าเราต้องพบกับอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะพบจัดว่าเป็นนามธรรม หรือว่ามันจะเป็นรูปธรรมก็ช่างเถอะ ถ้าพูดขืนพูดไปพูดมาก็จะเถียงกัน นั่นก็คือความรัก เมื่อเราเกิดมาแล้วเราต้องพบกับความรัก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่น ความรักมีที่ไหนความเศร้าโศกเสียใจมีที่นั่น ความรักมีที่ไหนภัยอันตรายมีที่นั่น รวมความว่าสิ่งที่เราทำให้เราทุกข์ก็ได้แต่ตัวเกิด เมื่อเกิดแล้วมันต้องมีความรัก ทีนี้ความรักทำให้ทุกข์ขอพูดทุกข์อย่างเดียว ถ้าเรามีบิดามารดาคนทุกคนต้องมีพ่อมีแม่ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่รู้จะเกิดมายังไง ทีนี้คนที่มีพ่อมีแม่เรามีพ่อมีแม่นะพ่อแม่ท่านทุกข์เพราะเราเราอาจจะไม่เห็น แต่ว่าเราก็ทุกข์แต่เนื่องจากท่านเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนดี เรามีความกตัญญูรู้คุณ พ่อแม่ก็ทุกข์น้อยหน่อย แต่ถึงยังไงก็ดีชีวิตของเราท่านก็ทุกข์เพื่อเราทั้งชีวิต แต่ว่าเราจะทุกข์เพื่อท่าน ก็หนึ่ง เมื่อเราโตขึ้นมา มีสติปัญญาพอจะทำโน่นทำนี่ได้บ้าง ก็สามารถจะช่วยบิดามารดาให้มีความสุข งานการทุกอย่างที่เราทำเพื่อท่าน มันเป็นงานการเพื่อความทุกข์ เพราะเราต้องทุกข์เข้าไปทำมีความเหนื่อยมีความยาก บางครั้งก็ต้องฟันฝ่าอันตรายอดหลับอดนอน เพื่อได้มาซึ่งทรัพย์สิน นี่รวมความว่าเรามีพ่อมีแม่เราก็ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่ แต่คนที่ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นคนดี มีความกตัญญูรู้คุณ เรื่องความกตัญญูยกไป เอาความเป็นทุกข์กันก็แล้วกัน ถ้าบิดามารดาท่านป่วย เราก็ต้องเพิ่มทุกข์หนัก ต้องหาหมอมารักษาหายาให้บริโภคเพื่อกำจัดโรคภัยไข้เจ็บ การหามาต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินทอง เงินทองกว่าจะได้มาก็แสนจะหนักมีความลำบากยากเข็ญ แต่ก็อย่าลืมนะ เท่าที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน แต่ว่าจงทราบว่าบิดามารดาท่านทุกข์เพื่อเราหนักกว่านี้มาก ท่านทุกข์เพื่อเราตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าคนที่เคยมีลูกจะรู้สึกว่าเริ่มตั้งครรภ์มันมีทุกข์ขนาดไหน พอลูกออกมายังเดินไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้ บิดามารดาต้องทุกข์ต้องเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษ เหนื่อยกายก็แล้วเหนื่อยใจก็แล้วเหนื่อยทรัพย์สินก็แล้วเพื่อความเป็นอยู่ของลูก ยังไงยังไงก็ขอให้ลูกมีชีวิตท่านทุกข์หนัก แต่เรามาทุกข์แค่ท่านป่วยไข้ไม่สบายจะไปนึกว่าทุกข์เกินไปนะไม่ถูก แล้วก็ทุกข์พอดีกับความดีของบิดามารดาที่ทุกข์เพราะเรามันก็ไม่ถูกมันไม่ถึงยังไม่ได้เศษของท่าน แต่ถึงยังไงเราก็ต้องทุกข์ ทุกข์อยากจะให้ท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าบังเอิญท่านไม่หายท่านต้องตายคราวนี้หนักมาก เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าท่านต้องตายไปนี่คนที่เป็นที่ปรึกษาที่เป็นหางเสือสำคัญคอยให้สติสัมปชัญญะเราอยู่หมดไป กำลังใจจะมีแต่ความอ้างว้างมีความเปล่าเปลี่ยว อารมณ์จิตที่เป็นสุขจะเกือบจะหาไม่ได้เลย นี่กำลังที่เรามีบิดามารดาเราก็ทุกข์นี่ทุกข์เพราะบิดามารดานะ แต่อย่าลืมว่าบิดามารดาและพ่อแม่ท่านทุกข์มากกว่าเราที่ทุกข์เพื่อท่าน ทีนี้ต่อมาถ้าเราเกิดมีคนรัก ถ้าเรายังไม่มีรักเราก็ยังไม่ทุกข์ ถ้ามีคนรักกันมาเริ่มทุกข์ว่าคนรักจะรักเราหรือไม่รัก เมื่อเขาบอกว่ารักแล้วเขาจะซื่อสัตย์ต่อความรักหรือไม่ อันนี้กำลังใจมันก็เป็นทุกข์ และถ้าหากว่าถ้ามีการมีความรักถ้าเกิดแต่งงานแต่งการกันขึ้น ความสุขใจความพอใจมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็เพิ่มทุกข์ ภาระที่ต้องเอาใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายสามีและภรรยา รวมทั้งฝ่ายพวกพ้องของสามีและภรรยาด้วยความหนักใจมันจะเพิ่มขึ้นมามาก นี่ความทุกข์มันจะตามมา นี่ว่าในเรื่องความรัก ถ้าบังเอิญคนรักป่วยเราก็ทุกข์เพราะคนรัก คนรักต้องตายพลัดพรากจากไปเราก็ทุกข์เพราะคนรัก นี่ความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์ อันนี้ด้านนี้ความโลภ ความอยากจะร่ำรวยคนเกิดเมื่อมาแล้วต้องอยากรวยด้วยกันทุกคน การอยากรวยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความจริงก็เป็นทุกข์แน่นอน เพราะการอยากรวยนี่ต้องเพิ่มแรงงานเพิ่มการงานทุกอย่าง จะต้องหาไม่ได้ตามที่เราปรารถนา จะอดหลับอดนอนฟันฝ่าอันตรายยังไงก็ตามพร้อมที่จะหามา การหาอย่างนั้นก็เป็นการของความทุกข์ เมื่อได้ทรัพย์สินมาแล้วก็ยังไม่หมดทุกข์ มันเปลี่ยนจากทุกข์หามาเป็นทุกข์เก็บ ทุกข์ต้องระวังรักษา เกรงว่าทรัพย์สินจะสลายตัวไป ถ้าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นต้องสลายตัวไปความทุกข์หนักมันเกิดขึ้น รวมความว่าการเกิดขึ้นมาเราต้องการความร่ำรวยจิตมันต้องการ จิตต้องการความร่ำรวยประเภทนี้ก็เป็นการต้องการความทุกข์ ต่อมาขอพูดสั้นๆจะได้เข้าใจง่ายๆแต่เรื่องความทุกข์นี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบจะไม่พูดละเอียดแค่ชี้แนะสั้นๆเท่านั้นเอง เพื่อมีความเข้าใจว่ารักก็มีทุกข์โลภก็มีทุกข์ ตอนนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนี่กิเลสมันก็ตามมาอีก นอกจากกิเลสความรักกิเลสความโลภ กิเลสความโกรธมันก็ติดตามมา เจ้ากิเลสความโกรธนี่จริงๆมันก็มาจากความรัก ถ้าเราไม่รักเราก็ไม่โกรธ เรารักเราจึงโกรธ คนที่เรารัก อย่างคู่ครองของเขาเราก็ดี เพื่อนของเราก็ดี บิดามารดาญาติพี่น้องของเราก็ดีและร่างกายของเราก็ดีเรารัก คนที่เรารักทุกคน ถ้าถูกรังแกข่มเหงกันเองร้ายเมื่อไรเราก็โกรธบุคคลที่เขาทำอย่างนั้น อันนี้เราก็ไปมองดูคนที่เราไม่รัก ถ้าความรักไม่มีมันจะไม่มีความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่เราไม่รัก เขามีภัยอันตรายขนาดไหนเราก็มีความรู้สึกเฉยๆถ้าเกิดล้มเกิดตายขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกเฉยๆเขาจะอดอยากขนาดไหนก็ตามเราก็มีความรู้สึกเฉยๆเพราะนี่เราไม่ได้รัก หากว่าคนของเราที่รักมีอันตรายขึ้นมาเราก็โกรธ ให้โกรธเป็นปัจจัยของความทุกข์อยากจะฆ่ากันอยากจะพิฆาตเข่นฆ่าอยากจะเป็นศัตรูกัน อารมณ์ความสุขไม่มีต้องคิดจะทำร้ายเขา เมื่อยังทำอันตรายเขาไม่ได้กำลังใจก็เต็มด้วยความเดือดร้อนเป็นอาการของความทุกข์ นี่รวมความว่าตัวเกิดตัวเดียวที่ทำให้เราทุกข์ ต่อมาความหลง ความหลงว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย บิดามารดาผู้มีพระคุณใหญ่ ท่านจะต้องไม่ตายจากเรา ภรรยาที่รักสามีที่รักบุตรธิดาที่รักเพื่อนที่รัก จะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยนี่เป็นอาการของความหลงคิดผิด แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องเป็นไปตามกฎธรรมดา เขาจะทรงตัวอยู่ไม่ได้ วาระความแก่เข้ามาถึงเขาจะต้องแก่ วาระความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงเขาก็ต้องป่วยไข้ไม่สบาย เมื่อความตายเข้ามาถึงเขาก็จะต้องตาย วาระที่จะพลัดพรากจากกันตามกฎของกรรมมีขึ้นเขาก็ต้องไป เมื่อเขาไม่ไปเราก็ต้องไป อาการอย่างนี้ เราไม่เคยคิดจะมันมีขึ้น ถ้ามันมีขึ้นมาอะไรเราก็เกิดเป็นทุกข์เมื่อนั้น นี่รวมความทุกข์จากความหลงภายนอก และสิ่งที่มีสำคัญจริงๆก็คือหลงภายใน ภายในนี่ไม่ลึกซึ้งอะไรภายในก็เป็นภายนอกเหมือนกันแต่ในตัวของเรา ความรู้สึกของคน มักจะมีความรู้สึกค้านกับความเป็นจริง ในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องรับเป็นมรดกตกทอดสืบกัน นั่นคือความแก่ ความป่วย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจและความตาย แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหลงซะอีก ถ้าร่างกายของเราเป็นเด็ก เราอยากเป็นคนหนุ่มคนสาว บางครั้งบางคราวเราก็หลงว่าเราหนุ่มเราสาวจริงๆอันนี้เริ่มหลงตั้งแต่เด็ก ต่อมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวและจิตใจมักจะเหยียดหยามคนแก่ ว่ามีอาการงกกเงื่อนไม่มีการคล่องตัว แต่ความจริงก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแก่เหมือนท่าน นี่หลงหนุ่มหลงสาว ไอ้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันจะอยู่นานไม่ได้ มันก็ค่อยๆเดินคลานเข้าไปหาความเป็นคนแก่ ทีนี้ถ้าเกิดการแก่เขาจริงๆก็ยังหลงอีกหลงว่าตัวเองยังไม่แก่คิดว่ายังหนุ่มยังสาว ทีนี้ถ้าความแก่มันปรากฏแต่คิดว่ามันไม่แก่ การคล่องตัวไม่มีเท่าเดิม สติปัญญาความคิดไม่คล่องตัวเท่าเดิม แรงกายแรงใจไม่คล่องตัวเท่าเดิมเมื่อต้องการกำลังเท่าเดิมขึ้นมาเมื่อทำไม่ไหวอาการเมื่อเกิดความทุกข์ และต่อมาคนแก่บางคนก็รู้ตัวว่าแก่ แต่ความจริงความรู้สึกของคนที่มีกิเลส แก่มากแสนมากแต่มีความรู้สึกแก่นิดเดียว บางท่านหมดความรู้สึกคิดว่าไม่แก่เสียเลย เจอคนคราวลูกคราวหลานอยากจะได้มาเป็นคู่ครองให้เยอะไป ลืมตัวลืมความเป็นจริงนี่อาการของความทุกข์มันก็เกิด ตอนนี้เมื่อหลงตัวอย่างนั้นอาการเกิดขึ้นกับร่างกาย ความแก่เข้ามาถึงความงกกเงื่อนปรากฏก็ทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมาในร่างกายของเราก็ทุกข์ ความหิวความหายเกิดขึ้นมาก็ทุกข์ หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็ทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์ ต่อมาถ้าทราบข่าวว่าความตายจะเข้ามาถึง เพียงแต่ว่ามีใครสักคนหนึ่งพยากรณ์ส่งเดช ว่าเธอเนี่ยจะสิ้นชีวิตอายุขัยจะหมดแล้วจะต้องตายชะตาขาด นี่เจอมากแสนมากวิ่งวุ่นกันกลัด ชะตาจะขาดหรือไม่ขาดก็ไม่ทราบแต่ทุนและทรัพย์สินเริ่มขาด ทางนี้ที่เพราะอะไรเพราะทุกข์ใจมันบันดาล เขาบอกว่าชะตาขาดจะตายก็เลยไม่อยากตาย ไม่อยากให้ชะตามันขาดต่อไปก็พยายามไปต่อชะตา ไปหาหมอสะเดาะเคราะห์บ้างไปหาหมอต่อชะตาบ้าง ไปหาหมอต่ออายุบ้าง อันนี้ความจริงมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าวาระมันเข้ามาถึงจริงๆใครก็ตาย อย่าลืมว่าพระอรหันต์ท่านเป็นยอดของบุคคลดี ตาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมอรหันต์ก็ทรงนิพพาน ไม่มีใครจะทรงตัวทรงกายอยู่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย แต่ความหลงอย่างนี้มันก็มีแก่คนจนได้ ความหลงมีมากเท่าไรความทุกข์มีมากเท่านั้น รวมความว่าความทุกข์มันเกิดกับเราอย่าลืมนะ ให้เรื่องความทุกข์เนี่ยบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายค่อยๆคิด จงอย่าคิดว่าเราจะเห็นความทุกข์จริงจังครบถ้วนภายในวันเดียว ค่อยๆคิดมันทีละเล็กละน้อยเห็นคนเดินไปเดินมา ถ้าพอจะถามเขาว่าเขาไปธุระอะไร คำว่าธุระของเขานั่นเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด ที่เขาต้องเดินไปเพราะใจเขาเป็นทุกข์เกรงว่าสิ่งนั้นจะไม่สำเร็จสมความปรารถนา ความทุกข์มันมีมาตั้งแต่ก่อนเขาจะเดินมา คนที่เดินร่วมกันด้วยกำลังของความรักต่างคนต่างก็มีทุกข์คิดให้ดี คนที่อยู่ร่วมกันจนกระทั่งมีลูกมีเต้าทุกคนก็เพิ่มความทุกข์อันนี้สังเกตง่าย มาดูตัวของเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีความสุขและความทุกข์ วันไหนที่เราไม่หิวไม่กระหายไม่ต้องกินข้าวกินปลามีกำลังดีมีไหม ก็จะตอบว่าหาได้ยาก ถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆก็ดีแต่ความจริงมันไม่มี ความหิวกระหายเป็นอาการของความทุกข์มันมีกับเรา โรคภัยไข้เจ็บมีกับร่างกายของเรา การประกอบอาชีพต่างๆเพื่อทรงชีวิตอยู่มีในร่างกายของเรา ความแก่เป็นประจำวันคลานก็ไปหาความตายมีกับเราทุกวัน ความป่วยไข้ไม่สบายมีกับเราทุกวัน อาการที่เฉียดเฉียดความตายมีแก่เราเสมอ ก็รวมความว่ามองทุกข์ให้เห็น ถ้ามองทุกข์เห็นแล้วก็ต้องมองจิตใจใช้ปัญญาจุดหนึ่งใช้ปัญญาน้อยๆค่อยๆคิด อย่าหักโหมมากเกินไปจะเลยดี ค่อยๆคิดว่าคนทุกคนในโลกนี่มีสภาพเป็นอย่างนี้ สัตว์ทุกตัวในโลกก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ คนชั้นดีเหนือคนธรรมดาทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แก่ร่างกายคือขันธ์ห้าของพระองค์ก็มีสภาพอย่างนี้ บุคคลผู้ดีรองลงมาคือพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็ต้องมีสภาพอย่างนี้เช่นเดียวกัน จิตใจของเราก็ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงค่อยๆยอมรับนะครับ อย่าฝืนมันเร็วมันไม่มีความรู้สึกได้ง่ายนักหรอก แต่ถ้าเราคิดทุกวันทุกวันจิตใจจะเป็นสุข คิดไปคิดมาคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนและสัตว์ที่เกิดมา การเกิดของคนและสัตว์ต้องอาศัยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าพูดอย่างนี้ก็กลุ้มใจเปล่า ก็ต้องอาศัยร่างกายคือจิต หรืออธิสมานกายเข้ามาสิงในร่างกายเนื้อ ร่างกายเนื้อที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ เป็นเรือนร่างหรือเป็นหุ่น มันเป็นหุ่นสำหรับอาศัยชั่วคราวมันมีอาการทรุดโทรม จิตยอมรับกฎธรรมดามองคนทุกคนเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ มองสัตว์ทุกประเภทเห็นเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ มองร่างกายของเรามันเต็มด้วยความทุกข์มันทรุดโทรมมันมีทุกขเวทนาทุกวัน มองไปมองมาใช้ปัญญาพิจารณาพิจค่อยๆคิดไปทุกวันวันหนึ่งแต่ละวัน เราพบอะไรเราก็พบแต่ความทุกข์ ลืมตาขึ้นมาเราไม่พบความสุขจริงจัง สมบัติยิ่งมากความทุกข์ยิ่งมาก บริวารยิ่งมากความทุกข์ก็ยิ่งมาก แล้วเราจะทำยังไงก็ยอมรับนับถือกฎธรรมดา คิดตามที่พระพุทธเจ้าท่านคิดค่อยๆคิด ว่าความจริงการที่เราเกิดมาเป็นคนนี่เราโง่แสนโง่ การเกิดมาเป็นคนแทนที่จะพบกับความทุกข์กับความสุขมันก็พบกับความทุกข์ตลอดเวลา ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์มันจะทุกข์มากกว่านี้เพราะมีความปรารถนาไม่สมหวัง สัตว์มีความรู้สึกเท่าคน แต่ความปรารถนาไม่สมหวังเท่าคน มันก็ทุกข์มากขึ้น เป็นอสุรกายเป็นเปรตแต่เป็นสัตว์นรกจะหนักขึ้นไปกว่านี้ ถ้าเราไปเป็นเทวดาหรือพรหม ก็มีความสุขชั่วคราวไม่ช้าไม่นานก็ต้องโดดกลับมาทุกข์อีก ฉะนั้นเราจะต้องหาทางความปลดทุกข์ ด้วยการยอมรับนับถือทุกข์มันเสียเลย ยอมรับความจริงว่าทุกข์นี่มาจากร่างกาย ร่างกายมีมาได้เพราะอาศัยความเกิดเป็นเหตุ ฉะนั้นเราก็ใช้ปัญญายอมรับนับถือว่ามองร่างกายของใครก็ตาม ร่างกายทุกร่างกายจะต้องมีความแก่เข้ามาครอบงำทุกวินาที อาการของความแก่เป็นยังไง กำลังกายทรุด ผิวพรรณทรุด ผมเผ้าทรุด ฟันหักหมอหลอกอทรุด สติปัญญาโทรม และก็ชีวิตเดินเข้าไปหาความตายความเปล่งปลั่งร่างของร่างกายจะไม่มีเมื่อความแก่เข้ามาถึง คิดไว้ว่านี่เป็นธรรมดาของมัน แล้วก็สักวันหนึ่งข้างหน้าในเวลาไม่ช้านักมันก็ต้องตาย เป็นเรื่องของร่างกาย นอกจากนั้นร่างกายมีขึ้นมาแล้วมันก็มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาเป็นเรื่องของมัน หากว่าเราไม่มีมันหรือมันไม่มีเรา อาการทุกอย่างนี้จะไม่มีกับเรา เมื่อมองเห็นทุกบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริง มองไปมองมาจนกระทั่งใจเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์แต่อารมณ์ของใจไม่มีทุกข์ ตัวนี้เนี่ยที่พระพุทธเจ้าต้องการ ที่ผมพูดทุกข์มาซะตั้งเยอะแยะในความจริงมันยังไม่ใกล้ไม่เฉียดไม่หมดเข้าไปหรอกมันได้เล็กน้อย แต่วนไปวนมาเพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท จุดที่มีความสำคัญคือมองเห็นร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายของเราเป็นทุกข์ ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นทุกข์ ร่างกายของสัตว์ก็เป็นทุกข์แต่ใจของเราไม่ทุกข์ ใจของเราไม่ทุกข์เป็นไงเพราะใจมีปัญญา ใช้สังขารุเปกขาญาณคือวางเฉยในร่างกาย ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่าร่างกายสภาพจริงของมันเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องเข้ามาใส่ร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เพราะความโง่เง่าเต่าตุนของเราสมัยชาติก่อน มีปัญญาแต่ไม่ได้ใช้ปัญญา มีตามองแล้วไม่จำมีหูได้ยินเสียงแล้วไม่จำตามองเห็นเด็กจากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มเป็นสาวเป็นคนวัยกลางคนจากวัยคนคนเป็นคนแก่ แล้วก็คนป่วยไข้ไม่สบายคนยากคนจนคนร่ำคนรวยมีฐานะไม่เสมอกัน คนขัดคอกันคนทะเลาะกันคนมีทุกข์เพราะลูกเพราะเต้าเยอะเห็นแต่เราไม่จำ เพราะที่เราไม่จำอย่างนี้เราจึงมีความทุกข์ หูก็ได้ยินสภาพอย่างนี้เราไม่จำอีกจึงมีความทุกข์ แต่ชาตินี้เราจะจำละ เราจะจำแล้วเราก็จะละเรียกว่าจำละ จำไม่ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายอย่างนี้สภาพมันเป็นทุกข์ เราก็จะมีร่างกายอย่างนี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้าย จิตวางเฉยในร่างกายเอาแก่หรือเชิญจ้ะ นายอยากจะแก่ก็เชิญแก่ ป่วยหรือป่วยก็เชิญจ้าฉันทราบ จากการเจ็บไข้ไม่สบายรู้แต่ใจไม่เป็นทุกข์ อารมณ์เป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าท่านเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ ใจหมดทุกข์เมื่อไรถือว่าจบกิจในพระพุทธศาสนา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการที่จะก้าวเข้าหาความดีต่อไปข้างหน้าต้องรู้จักทุกข์ ถ้าบุคคลใดรู้จักทุกข์ครบถ้วนบุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์ แล้วก็จงอย่าพยากรณ์ว่าผมเป็นอรหันต์ล่ะ นี่ผมพูดตามลีลาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าถามว่าสมุทัยล่ะก็ไม่ต้องพูดละ ผมขอยืนยันว่าบุคคลใดเห็นทุกข์ทั้งหมดบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ เห็นทุกข์แล้วก็มีสังขารุเปกขาญาณวางเฉยในทุกข์เท่านี้จบกิจพระพุทธศาสนา วันนี้หมดเวลาขอรับพูดเพลินไปขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่เพื่อนภิกษุสามเณรบรรดาญาโยมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี